วิธีดูเบอร์โทรของตัวเองที่ผูกกับบัญชี Facebook สามารถกดดูตามคลิปนี้ได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้า Facebook เข้ามาแล้วนะครับ กดขีดสามขีดทางด้านขวาบน ต่อไปให้กดฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้ เสร็จแล้วให้กดเลือกศูนย์บัญชีในส่วนนี้นะครับ หน้าต่อไปกดรายละเอียดส่วนตัว เสร็จแล้วให้กดข้อมูลติดต่อ ในหน้าข้อมูลติดต่อนี้นะครับ เราจะเห็นเบอร์โทรที่ผูกกับบัญชี Facebook ของเราอยู่ในหน้านี้นะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถกดเข้ามาเช็คจากหน้านี้ได้เลยนะครับ ในกรณีที่เบอร์โทรในหน้านี้ เพื่อนๆนะครับไม่ได้ใช้งานแล้ว ก็สามารถกดเข้าไปที่เบอร์โทรเพื่อลบเบอร์ออกจากบัญชี Facebook ได้นะครับ ถ้าลบเบอร์โทรแล้วนะครับ ก็สามารถกดไปที่เพิ่มผู้ติดต่อใหม่ตรงนี้ และกดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์มือถือ เพื่อเพิ่มเบอร์ใหม่ที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบันเข้าไปในบัญชี Facebook ได้นะครับ การที่เบอร์โทร Facebook นะครับเป็นเบอร์ที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบัน มันก็จะส่งผลดีนะครับในเวลาที่เราลืมรหัสผ่าน Facebook ก็สามารถใช้เบอร์โทรนั้นในการรีเซ็ตรหัสผ่านได้ รวมไปถึงเราสามารถใช้เบอร์โทรที่ผูกกับ Facebook ในการเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook ของเราได้นะครับโอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการดูเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองใน Facebook หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ